สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ แทบไม่น่าเชื่อ การรับประทานต้นหอมกลับได้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย ซึ่งหากท่านมีอาการของโรคเหล่านี้ ต้องรีบกินครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ต้นหอมเรียกได้ว่าเป็นผักพื้นบ้านที่อยู่คู่กับคนไทยมาเนิ่นนาน ส่วนใหญ่มักจะนำเอาต้นหอมมาเป็นเครื่องเคียง แล้วก็โรยหน้าอาหารยกตัวอย่างเช่น โจ๊ก แกงจืด หรืออาจจะเป็นอาหารจานเดียว เช่น พวกข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ต้นหอมช่วยให้อาหารจานนั้นมีกลิ่นหอมดูดี แต่ต้นหอมก็มีประโยชน์มากกว่าเรื่องของความหอมนะครับ เพราะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราไม่น้อยเลยทีเดียว จะมีประโยชน์อะไรบ้าง ไปดูครับ ข้อที่ 1 ต้นหอมแก้อาการท้องผูก การกินต้นหอมเป็นประจำ จะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายให้เป็นปกติท้องไม่ผูกง่าย นั่นเป็นเพราะต้นหอมมีเส้นใยอาหารอยู่มากนั่นเองครับ ข้อที่ 2 ต้นหอมช่วยแก้อาการหวัดได้ ต้นหอมเป็นผักที่มีน้ำมันหอมระเหย จึงช่วยในการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก แก้หวัด น้ำมูกไหล และแก้ไข้ทำให้หายใจได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ข้อที่ 3 ต้นหอมมีสรรพคุณป้องกันโลหิตจาง ในต้นหอม 100 กรัม หรือว่า 1 ขีดเนี่ย จะมีธาตุเหล็กสูงเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวัน ช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่ 4 ต้นหอมช่วยป้องกันกระดูกพรุนได้ ในต้นหอม 100 กรัม หรือว่า 1 ขีด ยังมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส ช่วยในการบำรุงกระดูก ลดความเสี่ยงการเกิดภาวะกระดูกพรุน ทำให้กระดูกไม่หักง่ายจากอุบัติเหตุ ข้อที่ 5 ต้นหอมมีสรรพคุณในการลดไขมันในเลือดได้ สารฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในต้นหอมมีประสิทธิภาพ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ป้องกันไขมันสะสมตามหลอดเลือด ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตัน ข้อที่ 6 ท่านทราบหรือไม่ครับว่า การรับประทานต้นหอมเป็นประจำ จะช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ สารฟลาโวนอยด์และสารเคอร์ซิตินที่อยู่ในต้นหอม ยังมีส่วนสำคัญในการช่วยยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง และมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบ แถมยังช่วยในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วย ข้อที่ 7 ต้นหอมมีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระในต้นหอมมีอยู่เยอะครับ สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายให้มีความแข็งแรงได้ ไม่เพียงเท่านั้นต้นหอมยังช่วยในการแก้แพ้ลดการอักเสบได้ โดยการนำเอาต้นหอมมาตำแล้วก็ใช้พอกช่วยแก้อาการแพ้จากแมลงสัตว์กัดต่อย แก้อาการอักเสบบวมแดง ฟกช้ำ จากการหกล้มหรือว่าการถูกตี ข้อที่ 9 ต้นหอมมีประโยชน์ต่อคุณแม่ที่กำลังให้นมบุตร ท่านทราบหรือไม่ครับว่าต้นหอมถูกใช้เป็นผักสำหรับช่วยในการเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่หลังคลอดครับ ที่กำลังให้นมบุตรอยู่ทำให้มีน้ำนมไหลมากขึ้น ต้นหอมเปรียบได้กับมิตรที่ดีต่อสุขภาพ และเราสามารถพบกันอยู่ได้ทุกวัน หากมื้อต่อไปนะครับต้องเจอผักชนิดนี้ ลองเข้าไปทักทายกันหน่อยนะครับ เพราะจะทำให้ได้รับสุขภาพที่ดีแข็งแรงแน่นอน ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าท่านชอบรับประทานต้นหอมบ้างหรือเปล่านะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิป และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ แล้วก็ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามนะครับ และยังมีเรื่องราวอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวันสำหรับวันนี้NAVA DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ